คุณเคยเห็นแฟลชไดรฟ์ที่ฝังอยู่ตามกำแพงไหมครับ ต้องเตือนก่อนเลยว่าอย่าเสียบมั่วซั่วเด็ดขาด เรื่องราวของ USB เหล่านี้เริ่มต้นในปี สองพันสิบ กับโปรเจกต์ศิลปินชื่อ DeadDrops ของศิลปินชาวเยอรมัน อารัมบาโท แนวคิดเจ๋งมากครับ ศิลปินได้เดินทางรอบโลก พร้อมแฟลชไดรฟ์ที่บรรจุเรื่องราวการเดินทางของเขา แล้วนำไปฝังไว้ตามกำแพงในหลายประเทศ ใครก็สามารถเอาโน้ตบุ๊กมาเสียบเพื่อแชร์ไฟล์แบบออฟไลน์ เหมือนห้องสมุดดิจิตอลลับๆตามกำแพงเมือง การกระทำนี้ดูเหมือนแบ่งปันความสุขและความทรงจำ แต่แฟลชไดรฟ์เหล่านี้กลับถูกคนไม่ดีนำไปดัดแปลง กลายเป็นอุปกรณ์อันตรายที่อาจทำลายคอมพิวเตอร์และข้อมูลของคุณ บอกเลยว่าในไดรฟ์บางอันน่ากลัวกว่าการติดไวรัสหลายเท่า หลักการของมันคือเมื่อเสียบเข้าไป มันจะดูดไฟ ห้า โวลต์จากพอร์ต USB ของคุณนำไปชาร์จตัวเก็บประจุข้างในจนมีแรงดันไฟฟ้าสูง แล้วปล่อยไฟฟ้าแรงดันสูงนั้นย้อนกลับเข้าไปทำลายเมมบอร์ดของคุณ มันทำลายล้างแบบกายภาพครับ คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก เครื่องเกมคอนโซล หรืออะไรก็ตามที่มีพอร์ต USB จะพังแบบซ่อมแซมไม่ได้ในเวลาไม่กี่วินาที ไม่ต้องพูดถึงข้อมูลภายในเลย บอกลาได้เลยครับ หลายคนอาจคิดว่าใครจะไปเสียบมั่วซั่วกัน แต่ผลวิจัยจากมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์บอกว่าเมื่อเขาทิ้ง USB สองร้อยเก้าสิบเจ็ด อัน ปรากฏว่ามีคนเก็บไปเสียบเกือบครึ่งเลยทีเดียว ความอยากรู้อยากเห็นนี่แหละครับทำให้เราลองของที่ไม่รู้จัก และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราควรระวังเป็นพิเศษ